สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศราพร บุญทวีนะคะ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสุรวิทยาคาร วันนี้ขออนุญาตนำเรียนแบบรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดสุรินทร์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ปีการศึกษา 2566 สำหรับประเภทของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศก็คือ นวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนภาษาไทย ชื่อวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ก็คือการใช้เนื้อหาในบทเพลง เป็นข้อมูลในการเรียนรู้ภาษาไทยเชิงวิเคราะห์ด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C สำหรับความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นะคะ ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C เนี่ยเป็นทักษะภายในที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเผชิญ สถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการปรับตัวในอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ ความปลอดภัยนะคะ สิ่งแวดล้อม คุณธรรมจริยธรรมนะคะ เพื่อให้สามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ หรืออาจกล่าวได้ว่าทักษะชีวิตนี้นั้นนะคะ คือความสามารถในการแก้ปัญหาที่ต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สามารถดูแลตนเองได้อย่างปลอดภัยในอนาคตนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นตัวหลักในการที่จะนำ Best Practice นี้มาใช้ในการปฏิบัตินะคะ เพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถพัฒนาทักษะชีวิตได้ ก็คือในส่วนของ 3R 8C แล้วก็รายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งเด็กไทยทุกคนนั้นก็ยังคงจะต้องเล่าเรียนในรายวิชานี้อยู่นะคะ ซึ่งภาษาไทยนั้นก็เป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินะคะ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันก่อให้เกิด การมีเอกภาพนะคะ แล้วก็ส่งเสริมบุคลิกภาพของคนในชาติให้มีความเป็นไทยนะคะ ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ รายวิชาภาษาไทยก็เป็นรายวิชาหลัก นักเรียนทุกคนย่อมจะต้องมีพื้นฐานทางด้านภาษาไทยเพื่อที่จะใช้ในการศึกษาต่อหรือว่าในการสอบในรายวิชานั้นๆนะคะ การสื่อสารของผู้คนอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้การสื่อสารนั้นประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะดียิ่งขึ้นหรือไม่หากภาษาไทยนั้นจะทำให้เยาวชนได้รู้จักคิดวิเคราะห์แนวคิดด้านต่างๆ เช่น ด้านสังคม ค่านิยม ความเชื่อ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สอดแทรกอยู่ในบทเพลง ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่ายสำหรับวัยมัธยมปลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยลูกทุ่ง เพลงไทยสากล ซึ่งเขาเนี่ยจะได้นำสิ่งที่วิเคราะห์ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เขาจะได้พบในอนาคตนั่นเอง ซึ่งเพลงต่างๆ นั้นล้วนแล้วแต่มีแนวคิดนะคะที่ควรค่าแก่การวิเคราะห์ว่า ภาษาในเพลงได้ให้อะไรและสอนอะไรกับมนุษย์เรานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นกลวิธีนี้ที่ใช้ภาษาในบทเพลงมาเป็นข้อมูลเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาและวิเคราะห์นั้น เนื่องจากว่าเมื่อพูดถึงรายวิชาภาษาไทยแล้วนั้นเยาวชนยุคใหม่นะคะมักจะหันหลังให้กับรายวิชานี้เพราะว่ามีความคิดหรือมีเหตุผลให้กับตัวเองว่าเป็นรายวิชาที่โบราณหรือว่าค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะคะในการนี้ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบสอนมัธยมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 6 ซึ่งเป็นนักเรียนที่อยู่ในวัยรุ่นนะคะซึ่งเขาเนี่ยจะมีความคิดเป็นของตนเองนะคะแล้วก็จะมีสุนทรียภาพทางด้านจิตใจอย่างสูงยิ่งเพราะว่าเป็นวัยที่ค่อนข้างที่จะต้องการความเป็นอิสระนะคะทั้งทางกายแล้วก็อารมณ์มากพอสมควรนะคะการใช้เพลงเป็นสื่อให้กับนักเรียนเพื่อที่ให้เขาจะมาปฏิบัติฝึกคิดวิเคราะห์ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีให้นักเรียนได้วิเคราะห์แสดงแนวคิดอย่างกว้างขวางนะคะจึงนับว่าเป็นวิธีการที่ดีที่ครูได้ให้เกียรติ ให้นักเรียนแสดงการคิดวิเคราะห์แสดงความคิดเห็นในแง่ของนักเรียนซึ่งก็อาจจะแปลกใหม่สำหรับครูเช่นกันเมื่อนักเรียนได้ส่งงานมาแล้วนั้นครูก็สามารถที่จะตอบกลับนักเรียนเพื่อสัมผัสประสบการณ์และแง่มุมใหม่ๆระหว่างครูกับนักเรียนได้นะคะก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งจะทำให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนเป็นไปในทางที่ดีสามารถพูดคุยสอนได้แนะนำสิ่งดีต่อกันได้ซึ่งสุดท้ายแล้วนั้นเมื่อได้เรียนรู้บนความสบายใจพึงพอใจก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จทำให้นักเรียนเกิดทักษะนักเรียนสามารถนำผลการวิเคราะห์และทักษะที่แทรกอยู่ในทุกๆขั้นตอนนั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไปนั่นเอง ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice 1. ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสาระและมาตรฐานการเรียนรู้สาระที่ 5 วรรณคดีและวรรณกรรมซึ่งในบทนี้นักเรียนจะเรียนวรรณกรรมนอกเหนือจากการเรียนหนังสือซึ่งจะตรงกับทักษะ reading และ writing 2. อธิบายที่มาและความสำคัญรวมไปถึงวิธีการสร้างผลงานนี้ให้ผู้เรียนเข้าใจและยอมรับได้ซึ่งจะตรงกับทักษะ ความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำ 3. ผู้เรียนศึกษาภาษาหรือเนื้อหาผ่านท่วงทำนองดนตรี ท่วงทำนองเพลงซึ่งจะตรงกับทักษะทางอาชีพและการเรียนรู้ทักษะในการสื่อสารและการเรียนรู้เท่าทันสื่อ 4. ผู้เรียนอ่านเนื้อหาในเพลงให้เข้าใจอย่างถ่องแท้และวิเคราะห์ออกมาว่าได้คุณค่าทางด้านใดเช่นทางด้านสังคมค่านิยมความเชื่อเป็นต้นซึ่งจะตรงกับทักษะ ในการคิดวิเคราะห์การคิดอย่างมีวิจารณญาณและแก้ปัญหาได้ และก็ความเข้าใจความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมกระบวนการคิดข้ามวัฒนธรรมด้วยค่ะ 5 นะคะนำผลการวิเคราะห์จัดทำลงสื่อโปสเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ Canva เพื่อทำการส่งครูใน Google Classroom หรือว่าจะเป็นทางไลน์ห้องก็เป็นได้นะคะ นักเรียนก็จะมีทักษะในการคำนวณนะคะ เพราะว่าจะต้องออกแบบในการทำงานนะคะ ส่งงานผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนก็ได้ทักษะในการรู้เท่าทันเทคโนโลยีนะคะ และมีความคิดสร้างสรรค์คิดเชิงนวัตกรรมด้วยนะคะ ในข้อ 6 นะคะ ครูจะตรวจแล้วก็คอมเมนต์งานให้นักเรียน หากตรวจครั้งแรกแล้วพบว่านักเรียนสามารถวิเคราะห์ต่อให้ลึกซึ้งได้อีก ก็จะแนะนำแล้วก็สนับสนุนนักเรียนในด้านของข้อมูลบางส่วน เพื่อเป็นการกระตุ้นการคิดต่อให้ ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการคิดต่อยอดและการคิดนอกกรอบให้กับนักเรียน ซึ่งจะตรงกับทักษะอ่านออกเขียนได้ และมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณและแก้ไขปัญหาได้นั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายนักเรียนตอบกลับสื่อสารเรื่องการเพิ่มระดับความลึกซึ้งในการวิเคราะห์ ซึ่งการติดต่อสื่อสารกับครูผู้สอนอย่างมีมารยาทควรมีคุณธรรม มีจิตสำนึกเรียบร้อยเคารพครู ปฏิบัติต่อครูอย่างนอบน้อม เป็นระบบระเบียบและมีวินัย ในการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อเสนอต่อครู ซึ่งจะตรงกับ 3R 8C ในข้อที่มีคุณธรรม มีเมตตากรุณา มีระเบียบวินัย การใช้เนื้อหาในบทเพลงเป็นข้อมูลในการเรียนรู้ภาษาไทยเชิงวิเคราะห์ด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C ผลการดำเนินงานนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับสำหรับตัวผู้เรียนนะคะ ก็หวังว่าผู้เรียนสามารถวิเคราะห์แนวคิดในบทเพลงไทยได้ และนำแนวคิดนั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็สามารถมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณและแก้ไขปัญหาได้ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษานะคะ นักเรียนไทยยุคใหม่ เป็นผู้ที่มีจิตสำนึกดีนะคะ มีพฤติกรรมที่ดีเมื่ออยู่ในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนนะคะ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชนนะคะ เยาวชนไทยยุคใหม่เป็นผู้ที่มีจิตสำนึกดี ไม่เป็นปัญหาของชุมชนสังคมเป็นตัวอย่างที่ดีต่อเยาวชนรุ่นหลังต่อไป